วาเลนไทน์แรกจูเน่-เจ้านาย หวานจากลอนดอนน้องชายถึงกับมองบน แฟนๆ #นายเน่กรี๊ดแตกไปเลยจ้า เมื่อคู่จิ้นเอ๊ะหรือคู่จริง อย่างเจ้านายจินเจษและจูเน่เพลินพิชญา มีโมเมนต์ฟินๆส่งตรงมาจากลอนดอนประเทศอังกฤษ กับการฉลองวันคล้ายวันเกิดของหนุ่มเจ้าสมุทรน้องชายคนเล็กแบบอบอุ่นอบอุ่น งานนี้เลยมีภาพหวานๆมาจากทั้ง IG Story ของทั้งคู่ และหนุ่มเจ้าขุนที่ถึงกับแอบมองบนใส่นิดๆตามนี้ และนอกจากจะ happy birthday น้องชายแล้ว คู่นายเน่เขายังได้ใช้เวลาฉลองวันวาเลนไทน์กันแบบสุดหวานซะด้วย แต่จะฟินเวอร์ขนาดนี้สถานะชัดเจนแล้วเนาะ